Creeper. Oh man.
สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการแฟมคุง Channel นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ขอมีสาระบ้าง ไม่ใช่เล่นแต่ game นะครับผม ก็นี่ครับ จะมาสอนโหลดโปรแกรมอัดคลิปนะครับผม ก็ Bandicam Action Fraps นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาโหลดกันเลย นี่ครับ อันนี้ก็โหลดครับ อันนี้ก็โหลดครับ ทำไมอันนี้มันต้อง try again นะครับ นี่ครับ อันนี้ต้องโหลดนะครับผม ผมจะเปลี่ยนมาใช้ Action แล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องโหลดนะครับ เดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ เดี๋ยว ตัดไปตอนที่มันโหลดเสร็จกันเบยนะครับผม มาต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ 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 เราเริ่มจากอะไรดี เริ่มจาก Bandicam ก่อนเลยนะผม นี่ครับ ตกลงครับ ต่อไปครับ ผมขอเลือกเป็น ได้ดีครับ โอเคครับ ครับโหลดเสร็จแล้ว นะครับ ก็ วันนี้ครับ ก็จะมาต่อกันที่Action กันเลย ผมว่า Action เนี่ย ผมมีอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ง่ายที่สุด กดไปที่ดาวน์โหลด เยอะจริงๆนะ บอกไว้ก่อนนะ ว่าเยอะจริงๆ นะครับ กด extract file หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้ extract here ง่ายๆ ฟึบ คุณก็จะได้มา หรือเปล่า นี่ครับ แล้วคลิกนะครับผม กด action setup ไปก่อน ฟึบ setup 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 finish นะครับ แค่นี้คุณก็เสร็จแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน เข้าไปที่ action อีกทีครับผม กด action อีกทีครับผม ฮึบ แล้วคุณก็จะได้ monster ตัวนี้มา ไม่ใช่ละ ครับ ได้มาแล้วนะครับผม ก็เอาที่ผมเปิด คำว่า crack นะครับผม กด copy ครับ copy ฟึบ copy เสร็จ กด plus กดโอเค แล้วกดเข้าไปอีกที นี่ครับ เพียงแค่นี้คุณก็ได้ถาวรมาแล้วครับ จากที่มันเขียนให้คำว่า buy นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นมาอีกแล้วครับ ต่อไปครับเป็นแฟบนั่นเอง ก็โหลดเข้าไปเลย กดเลยโหลดเลยนะ ฟึบ กดโหลดแล้ว กดต่อไป เห็นไหมครับ กด Intel ฟึบ เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้มาเกี่ยวกันที่เสียง เดี๋ยว เข้าโปรแกรม3อันนี้เลย เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ โอเคครับ มากันต่อเลย อันนี้นะครับ จะตั้งค่าเสียงยังไง ให้คุณกดไปที่ตั้งค่าครับผม แล้วก็ มันจะมีคำว่าเสียงนะครับ ให้คุณเปลี่ยนเป็นเลเวโนนะครับผม นี่ครับ แค่นี้คุณก็ จะเปลี่ยนเสียงดังขึ้นแล้วนะครับ เว็บแคมนะครับ ถ้าคุณจะเพิ่มเว็บแคมคุณกดนะครับ อยากให้เพิ่มตรงไหน ขนาดเว็บแคมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เว็บแคมเนี่ยจะให้เป็นเว็บแคมแบบโปรแกรมอะไรนะครับ ต่อไปเป็นโลโก้ โลโก้ของผมไม่ต้องหรอกครับ นี่ครับ ลักษณะนะครับ ถ้าคุณสอนโหลด game พวก game อย่างนี้ให้คุณกดตรงนี้ครับ มันจะเพิ่มสีให้หรือคุณจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ โอเคครับ อันนี้ความสำคัญขั้นสูงอยู่แล้วครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ก็เปลี่ยนเสียงแล้วนะครับผม กดอัดได้กด 12 นะครับ อัดได้ประมาณ 10 นาทีนะครับผม จำกัด 10 นาทีนะครับผม ก็ โอเค ต่อมาที่ Action ครับผม Action นี่มันจะยากหน่อยนะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้ใช้ไง เพิ่งมาใช้ไงครับ เอาเป็น Original เอาเป็น 1080 ไปเลยครับ MP4 นะครับผม อันนี้ผมไว้นะครับผม ผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับอันนี้ครับ 10ครับ ตั้งค่าเสียงนะครับผม เป็น Reveno นะครับ Reveno อันนี้ผมเป็น Reveno ผมปรับให้เป็นของที่ผมถนัดนะครับ นี่ครับ กดอัดกด12นะครับผม ให้กด F9 นะครับเพื่ออัดนะครับ อันนี้คือ game นะครับอันนี้คือหน้าจออันนี้คือ ภาพหน้าจอที่เล็กนะครับผม เอามาที่ Fraps นะครับผม Fraps ก็ Fraps ประมาณตรงนี้ครับ เข้าไปที่ Fraps นะครับผม เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อน ปิดก่อนนะครับ คราวนี้จะมาเกี่ยวกับ Fraps บ้าง FPS นะครับให้โชว์ก็ได้ครับผมจะโชว์ไว้ตรงนี้ก็ได้ นะ อันนี้ถ่ายได้แค่หน้าจอนะครับส่วน Bandicam นี่ถ่ายประมาณ10 นาทีนะครับ นี่ครับโอเคครับ กด F9 เพื่อ แบบอัดคลิปนะครับผม อันนี้ไม่ต้องมาสนใจนะครับ ใช้ Scambi ไมโครโฟนก็ได้นะครับ Scambi คืออะไรเดี๋ยวไปคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะสอน นี่ครับไมโครโฟนก็ ประมาณตรงนี้นะครับแต่ว่า มันปรับได้นะครับแต่ผม ปรับไว้แค่นี้แหละครับ F9 นะครับ ก็ สบายสบายครับแค่นี้แหละครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ